พิสุจสมณีน,นทั้งหลายและบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทที่รับฟังสำหรับวันนี้ก็มาฟังเรื่องในสมัยที่ผมเป็นคนบ้าแล้วก็วันที่พูดเก็บเสียงไว้ก็เป็นวันที่22กรกฎาคม2527ทั้งนี้เพื่อว่าผมตายไปแล้ว จะได้ทราบว่าผมพูดไว้ตั้งแต่เมื่อไรความจริงเรื่องผมเป็นคนบ้าน,นีผมเป็นมาหลายปีตั้งแต่พศ2518ความบ้าของผมมันงับลงเมื่อปีพศ2524แต่ว่าท่านนัหลายอยากจะถามว่าทำไมชิงบ้า แต่ความจริงผมรู้สึกตัวว่าผมยังไม่ดีบา้าแต่ว่าถ้าจะบา้าก็ใช่เหมือนกันที่ว่าใช่ก็เพราะว่าอารมณ์ไม่เหมือนคนอื่นตามธรรมดาถ้าเราเข้าวงเล่าไปนั่งกับคนที่เขากินเล่าถ้าเราไม่กินเล่าด้วยเขาหาเราบา้าเขาเล่นการพน,นันถ้าเราไม่เล่นการพน,นันกับเขาก็าหาเราบา้า นี่แต่นี้ถ้าเข้าวงพระ <c oughs> ถ้าพระท่านเอาแต่ตำรายอย่างเดียวแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าเราปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าซึ่งมีความรู้ไม่เหมือนเขาเขาว่หาเราบ้า <c oughs> แต่สำหรับความบ้าของผม ไม่ใช่แต่ว่าพระจะให้บามันเป็นทั้งพระทั้งประชาชนหลายคนด้วยกันที่เขาให้บาความก็มีอยู่ว่าเมื่อปศสอ1 8ปีนั้นหล่อรูปหลวงพ่อปานที่วัดท่าสุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทยธานี ท่านหญิงวิภาวดีคือหม่อมเจ้าหญิงวิภาวดีท่านได้ทูลเชิญพระบาทสมเด็จเจ้าหัวกับสมเด็จพระบรมราชินีนาถให้มาเททรงเททองแล้วก็ในการนั้นตามธรรมดาพระบาทสมเด็จเจ้าหัวนี่ท่านเสด็จไปไหนสิ่งมหัศจรรย์ที่เราไม่คิดจะจะปรากฏขึ้นเสมอนั่นคือฝนตก อากาศปกติธรรมาดาธรรมาดาไม่น่าจะมีฝนก <c oughs> <c oughs> ็มีฝนตกลงมาแต่เวลาที่ฝนตกฝนไม่ทำความเสียหายแก่งานเลยทุกคนเรียบกลับมีความชุ่มชื่นเมื่อเวลานั้นเป็นเวลาฤดูร้อนมากเป็นเดือนเมษายนแต่ว่าพอเวลาใกล้ที่พระบาทสนเดจเจ้า่หจะสรงพระเดชจ,จริงๆจะมาถึงฝนก็หายหมด กราคว่าคนทุกคนรับความเชื่อมใจเป็นพิเศษอาการอย่างนี้บรรดาเพื่อนพิสุทธ์สมันนนและญาติโยมพุทธบริษัทที่รับฟังโปรดทราบจะคิดว่าฝนตกเป็นเรื่องธรรมดาของอากาศดินฟ้าอากาศอันนี้ไม่จริงแน่ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าพิสูจน์แล้วก็เวลาพวกเราเรามากันเองพระมากันต้องเยอะแยะทมันฝนไม่ตก และกด็ดูนั้นไม่ใช่ด,ดูผลก่อนหน้าที่ฝนจะจะตกก็ไม่มีทีท่าเลยว่าฝนจะตก <c oughs> สำหรับวันนี้ยินเสียงแรมแอมไอขาดสช้าหมาบังก็ต้องขออภัยเรายังป่วยอยู่มากตอนเช้าเดินโซซัสโซซถึงเวลาบ่ายโมงอาการยังไม่ค่อยดีขึ้น ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าใจสันนิลิกแต่ว่าเพื่อธรรมะเพื่อธรรมะผมก็ทำทำเพื่อสุดช่วยการปฏิบัติกองบรรดาพืพพพพมม้นพิษุสมเณินฉะนั้นหากว่าเสียงแย่แหบแห้งไปบ้างการขาดเสียขาดเสียหาจะปรากฏขึ้นก็ต้องขออาภายัย <c oughs> เป็นนั้นว่าเมื่อพระบาทสมเด็จเจ้หัวทรงพระเดช มีพระบรมราชินีน่าเสด็จด้วยการเททองปรากฏขึ้นต่อมาก็มีโอกาสได้เฝ้าพระบาทสมเด็จ้วหัวในในโบสถ์ในพระอุบโบสถพระองค์ก็ทรงตรัสถามหลายๆอย่างแต่ว่าพวกคนทั้งหลายโปรดทราบไปดีนะ <c oughs> <c oughs> การจะคุยกับคนก็ต้องดูว่าคนประเภทนั้นเป็นอะไร อันนี้ผมไม่ได้หมายความว่าพระองค์เป็นพระบาทสมเด็จเจ้าหัวของประเทศไทยโดยเฉพาะผมหมายถึงว่าท่านผู้จะคุยกับเราเป็นผู้ทรงธรรมหรือเปล่าสำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวราชการที่เก้าผมทราบมาดีว่าพระองค์ทรงธรรมดีเลิศก็ผมก็ไม่เคยเห็นใครปฏิบัติได้ดีอย่างดีอย่างพระองค์ ถ้าจะถามว่าเอาผมก็ปเปรียบเทียบอย่าดิครับอย่าเข้าไปเปรียบกับท่านพระกับครวาสเปรียบเทียบกันไม่ได้พระมีภารกิจน้อยกว่าครวาสครวาสมีภารกิจมากกว่าพระก็ต้องทำมาหากินพระนี่มีชีวิตอยู่เพราะอาศัยครวาสเลี้ยงโดยตรงข้อนี้ขาบรันดาเพื่อนบิณฑบาตสมณีน,นทุกท่าน ยงอย่าลืมถ้าลืมข้อน,นี้จะกลายเป็นคนอก,กตัญญูไม่รู้คนคนความดีของพวกเราจะหมดไม่ไม่ปรากฏว่าเป็นคนมีความดีเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญวันนี้มิตรตังสาธรูปานังกตัญญูกตเวทิตาซึ่แปลเป็นใจความว่าความเป็นผู้มีความกตัญญูรู้อุปการะคนที่ท่านทำแล้ว คือท่านช่วยเราท่านสงเคราะห์เราแล้วแล้วเราก็ตอบสนองท่านด้วยความดีพระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นคนดีถ้าเราขายความกตัญญูรู้คุณกับท่านผู้มีคุณในเมื่อพระพุทธเจ้าไม่ทรงยกย่องว่าเป็นคนดีเราก็เป็นคนเลวฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงอย่าลืมความดีของท่านที่สงเคราะห์ แต่สำหรับครว่าก็ต้องดูเหมือนกันท่านส่งเสริมเราท่านสงเคราะ์เราหรือท่านทำลายเราสำหรับท่านที่ทำลายเราแล้วก็เฉยเฉยอย่าไปโกรธท่านอย่าไปว่าท่านไอถือว่าอาการอย่างนั้นมันเป็นกฎของกรรมในเมื่อกรรมชั่วเข้าไปสนองใจของท่านเข้าไปครองใจ ท่านผู้นั้นก็อย่าทาความดีอะไรไม่ได้เลยใครเขาทําดีเห็นเป็นชั่วใครก็ทําชั่วเห็นเป็นดีตัวเองก็ชอบประพฤติชั่วชอบเบียดเบียนคนอื่นอยู่ปกตินี่เป็นลักษณะของอกุศลกรรมครอบงาจิตแต่ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้ายหัวรัชกาลที่เกา้าอันจะรียว่าองค์พระองค์ทรงทำดีมาก เห็นว่าการปฏิบัติปฏิบัติของพระองค์การเสด็จไปเยี่ยมบรรดาประชาชนทั้งหลายความจริงพระองค์ไม่ได้เสด็จไปเยี่ยมเฉยๆนะไป,นนไปถามอย่างนั้นไปถามอย่างนี้แล้วก็กลับไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนั้นก็ยังถือว่าดีแต่ว่าดีไม่มากแต่ว่าที่พระองค์โงเนดเหนื่อยใครเขาขายแคลนน้ำหาทางให้มีน้ำขึ้น ใครเขามีความอดอยากหาทางให้มีให้ทรงชนะฐานะดีขึ้น <c oughs> ทรงห่วงใย,ยประชาราชเป็นอย่างเลิศอันนี้จะต้องคิดว่าอย่างน้อยที่สดุดคำว่าความดีอย่างน้อยนะพระองค์จะต้องทรงคุณธรรมสี่ปการครบถ้นเป็นอันดับแรกนั่นคือสังฆะวัตถุสี่ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสังขารวัตถุต้องสี่รการนี้เป็นปัจจัยให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขในท้องที่ที่เราอยู่ถ้าสามารถปฏิบัติได้ทั้งโลกโลกก็จะมีความสุขสังขาวัตถุสี่มีอะไรก็คือหนึ่งทานการให้การยื่นโยนกันให้แกงบ้างให้ข้าวบ้างให้ของใช้บ้างต่างกำลัง เรายะพึงสงเคราะห์ถ้าเขาอดเราให้เขาไม่มีเราให้ถ้าเราไม่มีเราอดเขาก็ให้เหมือนกันที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสบูชาละปฏิบูชังผู้บูชาเขายอมได้การบูชาตอบวันโกปฏิวันทน,นังเราไหว้เขาเราก็ได้ไหว้ตอบคำว่าบูชาหมายถึงการยอมรับนับถือ ไม่จะหมายไว้เป็นการจุดโทปเทียนบูชากันไม่ใช่อย่างนั้นยอมรับนับถือซึ่งกันและกันไม่เหยียดหยามไม่ทําลายซึ่งกันและกันยอมรับสิทธิซึ่งกันและกันหนึ่งไม่คิดประทุษร้ายร่างกายเขาสองไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติเขาของคนอื่นมาโดยไม่ชอบธรรมสามไม่เย้แยงคนรักสี่ไม่พูดปด ห้าไม่พูดคำหยาบหกไม่พูดสอเสียดยุโยงส่งเสริมให้เขาแตกรราวกันเจ็ดไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์แปดไม่ดื่มสุรามีไรเก้าไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของคคลอื่นใดมันมาโดยไม่ชอบธรรมแล้วก็สิบไม่คิดรุทุสลายใครสิบเอ็ดทำความเห็นให้ถูกก็รวมความว่า ถ้าอาการทั้งสิบรนการนี้ส่งตัวโลกก็มีความสุขนี่ปัจจัยส่วนหนึ่งที่เราเกื้อกูลซึ่งกันและกันก็เป็นเหตุที่มีความดีความชอบต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างถนอมน้ําใจกันก็ต่างคนต่างเป็นมิตรกันต่างคนต่างดีเขาหากันมันก็มีแต่วความดี เขาขาดแคลนเราให้เราขาดแคลนเขาให้ต่างคนก็ต่างรักกันสองปิยวาจาวาจาที่น่ารักวาจาที่น่ารักที่ก็เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขกายสุขใจเหมือนกันต่างคนก็ต่างรักกันสามอัตาจริยาการช่วยเหลือในการงานของบุคคลอื่นที่ก็ขาดแคลงการงานอันนี้ก็เป็นปัจจัยให้รักกัน สี่สมานตตาการไม่ถือตัวไม่ถือตนอันนี้ก็เป็นปัจจัยเกิดความรักรวมความอันดับแรกความดีเขบาบอบัตรสินแต่ย่หัวอันดับแรกนี่ภักาเาวัตถุสี่เป็นการพระองค์ทรงครบทวนเป็นความดีเบื้องต้นที่เราจะพึงเห็นต่อไปก็เป็นปการความดีอันดับที่สอง ในความดีแดบทิทสองนี่ผมไม่จัดเรียงลำดับตามธรรมะนะอันดับที่สองนี่ผมแปลกใจในพระองค์ผมก็ต้องถือว่าผมสู้พระองค์ไม่ได้เพราะว่าพระองค์มีภารกิจมากทําได้อย่างนั้นผมทํายากนั่นก็คือไม่ทรงนินทาใครไม่ทรงตำหนิใครว่าเลว ผมคือได้มีโอกาสได้เฝ้าพระบาทสมเด็จอยู่หัวหลายครั้งก <c oughs> ็ต้องบอกว่าหลายครั้งไม่เคยทรงตำหนิใครเลยอน,นิ้แแมเป็นเรื่องหนักที่คนอื่นทำได้ยากจริงๆในการถือพระองค์ว่าเป็นอะไรพระองค์ก็ไม่มีเข้าไปหาใครก็ตามทรงถือว่าเป็นกันเองอยู่เสมอ เห็นว่าพระบาทสมเด็จเจ้าหัวเวลาสเสด็จเยี่ยมประชาชนพระองค์ก็ทรงนั่งใกล้ๆเขาคุยกันแบบธรรมดาธรรมดาข้าปู่ญาตายายทั้งหลายในบรรดาประสงฆ์นีก่อนทั้งหลายต้งคุยตามปกติบางครั้งผมเห็นท่านนั่งพับเพียบคุยกับปัญญาบรรดาคุณยายทั้งหลายนี่การไม่ถือตัวไม่ถือตนของพระองค์นี่ดีเยี่ยม แต่ว่าครั้งหนึ่งรองค์ทรงแตะก,กับผมเองว่ากิเลสหยาบที่มีความชั่วกมากก็คือมามานะการถือตัวถือตนองค์ทรงถือว่าการถือตัวถือตนเป็นความหยาบของอารมณ์เป็นความหยาบของจิตเป็นกิเลสที่หยาบมากอันนี้จริงแล้วก็รองค์ไม่ทรงถือพระองค์จริงๆ ผมเคยพบข้าราชการผู้ใหญ่แล้วเศรษฐีข้าราชการผู้ใหญ่จริงๆท่านก็ไม่ถือตัว <c oughs> แต่เท่าที่ผมพบนะข้าราชการผู้ใหญ่ข้าราชการผู้น้อยส่วนใหญ่จริงๆท่านไม่ถือตัวสําหรับผมแต่ว่ามีบางจุดบางท่านกลายเป็นผู้ใหญ่ไปวางท่าสะมองหน้า <c oughs> ไม่ไหวเลย ถ้าบางทีพูดน้ำลายก็เรียกว่าไม่มีหางเสียงเขาเรียกเขาพื่พูดยังไงภาษาภาษาชาวบ้านผมวึาต้อมัออกคือพูดบนห้วนสมบัติส่วนมากไม่จะเป็นคุณนางคนน้อยวางตัวเกินพอดีผมเห็นแล้วผมก็สลดใจนี่อีกส่วนหนึ่ง ที่มีความสําคัญที่สุดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว <c oughs> นั่นก็คือทรงจิตเป็นชาญสมาบัติได้ดีเป็นเลิศผมขอสันเสริญพระองค์ความจริงการสันเสริญของผมนี่ก็คงไม่มีผลตอบสนองเป็นวัตถุทั้งวินนา้ผมไม่ต้องการดันวัตถุผมต้องการอย่างเดียวคือพูดตามความเป็นจริง อย่าลืมนะว่าผมพูดถึงเรื่องพระบาทสมเดจ็จจหัวนี่เป็นเรื่องเล็กน้อยจริงๆถ้าไปเทียบกับความดีของพระองค์มันไม่พันนากันไม่ไหวส่วนสําคัญคือกําลังใจของพระองค์ในการเจริญสมาธิสามารถเข้าฌานออกฌานได้ตามเวลาตามที่ต้องการสําหรับด้านมิปรสนายานนั่นท่านทําถึงไหนผมไม่ทราบ เป็นเรื่องความสะอายของจิตแต่ผมมีความมั่นใจว่าพระองค์ทรงมีความความชัาความสอายของจิตมากเหลือเกินยากที่จะจะพูดพันนาได้และก็มีคนเขาชอบมาถามว่าพระบาทสมเด็จพระจิหัวเป็นพระอริยเจ้าไหมหรือว่าเป็นพระโพธิสัตว์อันนี้ผมก็ไม่รู้กําลังใจของพระองค์เหมือนกัน แต่ว่าถ้าดูด้านราชจริยาวัดของพระองค์แล้วจริยาวัดขององค์สแสดงออกชัดว่าเป็นจริยาของพระโพธิสัตว์แต่ก็ผมไม่ยืนยันนะครับเพราะผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าอันนี้เป็นทางสังเกตของผมเองกรรงความบาพระบาทสมเด็จจิาขอทรงมีความดีขนาดนี้ไม่ดีแต่จริยาที่ประพฤติภายนอก แถมดีภายในไทยนายนดีมากเสด้วยด้านจิตใจน่นดีมากครับอย่าประมาทท่านนะเออดาเพื่อนของผมที่ผม้ากาวสาวพัด <c oughs> ถ้าเห็นบระบาทสทุนิยิ่วหัวสัพเดเดชมาแล้อวไปไหนก็ตามจงอย่าคิดว่าท่านเป็นคารวาตธรรมดา ความจริงท่านก็เป็นคารวะท่านเปนงสมองจีวรแต่กำลังใจอารมณ์จิตของพระองค์นี่สะอาดมากบางทีพวกผมจีสบสมองจีวรหลายๆท่านไม่สามารถจะทำความดีได้แค่หนึ่งในร้อยของพระองค์ก็มีมากทั้งนี้เพราะอะไรเพรววาะผมเป็นนักบวช ผมย่อมรู้ในจริยาของนักบวชนักบวชที่ดีท่านก็มีมากที่เลวไม่เอาไหนเลยท่านก็มีมากรวมความแล้วว่าวันนั้นผมจะต้องเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอย่หัวเป็นวาระแรกที่เสด็จมาถึงวัดท่าสงก่อนนี้ก็ไม่เคยเฝ้า ถ้าผมจะไม่ผิดผมไม่ได้จดไว้นะอาจจะเป็นวันที่ยี่สบเมษายนก็ได้ก็รำความว่าก่อนที่จะเข้าพบกับพระองค์ผมทำยังไงอันนี้กำลังใจด้านแรกขอแนะนำกับบัรดาเพื่อนพิุสศมณนที่มีกำลังใจไม่เข้มแข็งอย่างผม ผมก็ทราบว่าท้าพบพระบาทสุตจิ้วหัวตามลําพังคำว่าตามลําพังหมายว่าไม่ใช่กลุ่มคนมากไม่ใี่องค์เดียวแต่ว่าเป็นส่วนน้อยตอนนั้นก็ต้องคิดว่าพระองค์เป็นใครสำหรับกำลังใจผมมีความรู้สึกเหมือนกับที่ยายที่เขาเข็นกัน ว่าประเทศมาถึงคราวทุกยากลำบากยากแค้นจะต้องมีพระราชาทรงธรรมที่เรียกว่าทรมิการาละทรมิกราชามาสงเคราะห์ความจริงทำมิกราชก็ดีทำมิกราชาก็ด,กาากดีก็ไม่มีอะไรถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าพระราชาผู้ทรงธรรม ถ้าเรียกทำมิกราชขึ้นมา,าโอ้โหใหญ่โตเลด้เกินแต่ความจริงก็ใหญ่คนที่ทรงไว้ซึ่งความดีเราจะถือว่าเล็กไม่ได้เขาจะมีฐานะเช่นใดก็ตามถ้ามีความดีเราก็ต้องเทิดบูชาความดีของท่านผู้นั้นตอนนี้สำหรับสำหรับพระบาทสมเด็จจีหวัวที่ผมไม่สงสัยที่ไม่สงสัยเขาย,า,าย่ไหวไงก็ช่าง พราะในยุคนั้นเขาหาผมเป็นคนบ้าอยู่แล้วนี่ผมก็ต้องบ้าคิดตามอารมณ์ของผมผมคิดว่าวันนี้เราจะพบกับพระราชาผู้ทรงธรรมจะเรียกตามภาษาบาลีว่าธรรมวิกราชอ็ดถ้อยคำของพระองค์ที่ทรงตัดออกมาแต่ละคําต้องประกอบไปด้วยธรรมและสำหรับผมเองก็ไม่จะเฟื่องฟูในธรรม ไม่ใช่เป็นผู้มีความรู้รอบครอบทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่บรรดาบ,บางท่านมีความรู้อยู่ผมจะทำยังไงถ้าพระบาทในจี่หัวทรงถามอะไรขึ้นมาแล้วผมตอบไม่ได้คำว่าผมตอบไม่ได้ผมก็ไม่ได้อายพระองค์เพราะว่าผมเองก็ไปสับพันอยู่ไม่รู้ทั้งหมดผมสามารถจะตอบได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้ แต่ก็คิดในใจว่าถ้าอะไรบ้างที่ไม่เกินความสามารถของเราและก็ไม่เกินความความสามารถของท่านผู้สงเคราะห์ทงเคราะห์ผมอยู่นะท่านผู้สงเคราะห์ผมอยู่นี่เป็นท่านที่พวกท่านเคยเห็นแต่ก็ไม่ปรากฏเป็นร่างเนื้อและหนังให้ปรากฏผมคิดว่าผมควรจะตอบได้ทุกอย่างที่พระองค์ทรงแตดถาม ทั้งนี้คงไม่ต้องคงก็จะไม่ใช่เฉเพาะปัญญาของผมเพราะยขอพึ่งบารมีท่านผู้ทรงคุณพิเศษดังนั้นเวลาที่จะเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จเจ้าูหัวในโระโสในบทวัฒนสุขก็ได้รัตนาบรารมีของทุกๆพระองค์ที่ทรงเคราะห์ว่าถ้าพระบาทสมเด็จเจ้าูหัวทรงถามอะไรขึ้นมา ก็ขอให้ตอบได้ตรงทางความเป็นจริงวันนั้นเมลกายอยู่กับท่านคือท่านสมทนาด้วยตามที่เวลาเจ้าหน้าทีเขาบอกมาเขาบอกว่าพระองค์ชงใช้เวลา45นาทีซึ่งมีใครเขาบอกมาก็ไว่ทราบว่าพระองค์จะทรงพบได้แค่15นาทีผมคิดว่าคนอย่างผม มีเวสนามบารมีต่ำต้อยอย่างนี้ถ้าจะมีโอกาสอยู่กับพระเจาอย่หัวเป็นครึ่งแค่ครึ่งวินาทีผมก็ชื่นใจทั้งนี้เพราะอะไรเพราะพระบาทสมเด็จยู่หัวองค์เดียวของประเทศไทยคือประเทศไทยจะมีพระบาทเจอยู่หัวครั้งหนึ่งองค์และคนไทยเวลานั้นทั้ง45ห้าล้านคน ก็ยากที่จะเข้าไปใกล้แต่ว่าพระบาทสมเด็จยูโองนี้แปลกกว่าองค์อื่นทั้งหมดซึ่งมีประชาชนได้มีโอกาสเข้าใกล้พระองค์มากที่สุดในดินแดนต่างๆที่องค์ทรงเสด็จแล้วเสด็จไปเข้านั่งไกรคนมีโอกาสขยะขุดโอชาปาสายพูดโดยเสมออันนี้เป็นของหาได้ยาก แต่ถึงกัน,นั้นก็ดีทุกคนก็จะทําอย่างนั้นได้ยากท่านะหาคนทุกคนไม่ได้ทั้ง45่ห้าล้านคนเวลานั้นแล้วถ้าผมมีโอกาสสักครึ่งวินาทีผมก็จะชื่นใจว่าในส -5 ้าล้านคนผมก็คนหนึ่งที่มีโอกาสเขาได้เข้าเฝ้าพระราชาผู้ทรงธรรมคำว่าพระราชาผู้ทรงธรรมอย่าคิดว่าผมยกย่องพระองค์เกินความเป็นจริงนะ ผมบอกแล้วนี่อย่างต้นอันดับต้นสังหาว,วตัตุสี่งององค์ครบถ้วนการสุดท้ายกำลังใจสงส่งในด้านสมถาวิปัสนาและขันติกำลังใจเมตตาขององค์ทรงดีมากคือใครว่าอะไรก็าตามนินทาอะไรก็าตามไม่เคยโตอตอบและก็ไม่เคยตำหนิใครว่าชัวงอันนี้หาได้ยาก ยิ่งทามากไปกว่านี้ผมคิดว่าเทปอีกสักสิร้อยมลผมพูดเรื่องของท่านไม่จบกรรวงความว่าวันนั้นเข้าไปพระองค์ก็ไม่ทรงแดงชัดไม่เคยถือพระองค์แต่ผมเองก็เป็นพระป่าพระดงราชาศัพท์ผมก็เข้าใช้กับเขาไม่เป็นไม่รู้พระเขาพูดกับเจ้ามินว่าอย่างไง ผมก็เล่นลูกทุ่งตามปกติตามปกติของผมท่านถามมาผมก็ตอบไปท่านถามมาผมก็ตอบไปผมจำไม่ได้ถามเรื่องอะไรบ้างมาในช่วงหลังที่พอจะนึกออกท่านถามถึงภาวะความเป็นไปของชาติและประชาชนในชาติเห็นไหมบรรดาเพืพนเน่อนบิณฑบาตสมเนร์อดียญาตโยมพุทธบริษัท ท่านไม่ได้ถามว่าพระองค์จะมีความสุขพระองค์เองจะร่ำรวยขนาดไหนไม่ได้เคยปรารถนงพระองค์เองเลยทรงปรารถนเฉพาะว่าเวลานี้เนี่ยบ้านเมืองมันเต็มด้วยความคับแคบบรรดาประชาชนอดอยากยากจนกันมากื่อยเคืองมากท่านถามว่าต่อไปชาติเราจะเจริญรุ่งเรืองขนาดไหน และจะมีความโดนสมบูรณ์ขนาดไหนถามเข้าตรงนี้บรรดาเพื่อนพิโสามนเณนผมก็ไม่ไหวทีตัวคนเดียวนะ่ไม่ไหวสู้ไม่ได้แล้ว <c oughs> งานเหนื่อยก็เหนื่อยไม่มีการเตรียมการไม่มีหมายกำหนดการอกจัดถามกันอย่างนั้นจะไปนึกว่ากาถามเกินพอดีนะไม่ใช่ผมทำยังไงผมก็ต้อง เอาบารมีพระพุทธเจ้าเขาช่วยและบารมีของบรรดาภะษาพวกทั้งหลายและเทวดาและผมเขาช่วยผมนึกไปก่อนแล้วเนี่ยคอยดนใจผมตอบได้เมื่อท่านถามมาผมก็ถวายพระผรไปเพราะว่าหลังจากนี้ไปเข้าเขตพศ2524 บ้านเมืองของเราจะเข้าเขตชะตาฟาสางคำว่าฟาสางนี่ก็หมายความวันยังไม่สว่างจะมองเห็นหน้าก็ไม่ถนัดแต่ว่ามันก็ดีกว่ามดืดถ้ามืดตื่นสติเดียวจะมองไม่นอะไรเลยฟาสางเห็นบ้างรางแต่ไม่ชัดเจนเห็นคนรู้ว่าเป็นคนแต่ยังไม่รู้ว่าหน้าเป็นยังไงเขาาหรือดำผมงอกแล้วผมดำก็ไม่ทราบนี่เปรียบเทียบกันให้ฟัง ะยะตาของประเทศไทยก็เช่นเดียวกันถ้าปีสองสีจะเริ่มเข้าเกณฑ์บอกว่าประเทศไทยต่อไปนี้จะไม่ยากจนนักแล้วก็ส่งถามต่อไปถามถึงว่าอะไรมันจะมีขึ้นมาบ้างมันจะดีขึ้นมายังไงผมก็จำชัดไม่ได้อยากท้าว่าต้องการจะทราบชัดให้อ่านหนังสือพระเมตตาเพราะตอนนั้นเขียนยกกระยะใกล ก็ทุนไปอะไรได้บ้างก็ไม่ทราบแต่พูดเรื่องถึงน้ํามันด้วยมันมีแร่ธาตุน้ํามันแต่เดว,ว่าวันนี้จะไปถึงไหนกันล่ะก็ต้องหยุดกันแค่นี้ก่อนเพราะสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วนี่แต่คืนพูดไปเทพเมื่อกันเลยหน้าไปใช่ไม่ได้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีเดวันดาวท่านพุทธศาสนาิกชนและเพื่อนพิสทธิ์สมเดนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี